มันก็ต้องสมการเปิดตัวหน่อย
ไม่
ทุกคนตกใจอ่ะ
ก็เราตกใจว่าใครมาทำไมแถวนี้ อู้ปฏิก็
แปลว่าวันนี้เพลงเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รถไถ
โนค่ะเพลงนี้เกี่ยวกับการเป็นลม
เออ ทำไมอ่ะ
วู
วู บู
วันนี้มากับเพลงชื่อว่า We Room
ห้องตัววีเหรอ
โวอมโวอม
We Room We Room
ไม่ใช่เขาอ่านว่าวุ้มวุ้ม
อ๋อเป็นเสียง
อ๋อเหรอ
ใช
รถ
แล้วทำไมเขียนเหมือนกันอ่านเหมือนกันทำไมคำหน้ามีบรูมคำหลังมีบรูม
่
เออแล้วก็เพลงนี้มีหลายความหมายอะไรหลายอย่าง
เอาเหรอ
น่าจะใช่ต้อง
เดี๋ยวลองอ่าน
ต้องถามก่อนว่าทางครูภาษาไทยวันนี้ที่มาเขาคิดยังไงบ้างกับอะไรแบบนี้กับชื่อแบบนี้
ลิลลี่ก็ว่า
โฟร์อีฟ กลับมากับซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
Vroom Vroom Vroom
วุ้มวุ้ม
ที่หลังกันเลยนะ
ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟัง โฟร์อีฟ ร้องว่าเป็นไง
นะเพลงล่าสุด โฟร์อีฟ เพลงอะไรนะ
เพลงไปล้อเล่นไกลๆ
บีม
วัดปะล่ะวัดปะล่ะไม่แต่งตัวอย่างเงี้ยไปวัดปะล่ะ
นั่นแดนบีมแดน
ไม่ ไม่ไป
โอเคถ้างั้นเราไปฟังอะไรกับเพลง
วุ้มวุ้ม
โอ้โห อุ้ย
อุ้ย
เวอร์นะ รถสี่คัน
เอ้ยสแคต
โอ้
ว้าว อุ้ย อุ้ยเลิศ
ขับออกไปคนเดียวในคืนที่ฉันยังนอนไม่หลับ
ซูซูกิเหรอ
ถ้าไม่เจอนะเธอ
เออ
ใช่
ยังไงก็จะไม่กลับตอนนี้ใจมันร้อนฉันรอให้เธอมาดับ
เลิศ แฮนนาปะ วัว เออ
อยากจะทำอะไร
ว้
ว้า
อะไรกันให้
ว
า ว
you're so
อุ้ย
ถ้ายังรู้ไม่ไหวกันนอน
ผมเดียวกันเหรอ
ให้สั่นมันจะเป็นในคืนที่ฉันนั้นรอ
เฮ้ยมีหมวกกันน็อกอยู่บนหัวปะอ๋อผม
ผมว้า
สิ่งออกไปหาเธอ
ว
เบน
tonight ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนฉัน
โอ้โห
ว้า
ก็
น้อง
ว
จะไป
กล้วยของพี่
ขอแค่ให้เธอรอฉันอยู่ตรงนั้นได้ไหม
น้องฝ้าย
อุ้ยบิด
ในคืนนี้ฉันจะไป see you baby boy baby boy ใจที่ร้อนมันไฟ ส่องทางให้สว่าง
ว้าวอีดอก
ลูนอนเหรอ
บนถนนที่มันยังไกลแสนไกล
เวอร์มาก
ถ้ายังสิ่งไม่พอ
อุ้ย เวอร์ไปปะ
ก็ไม่รู้
อุ้ย
ใครทำเอ็ม
ทำไงมองข้างหน้าก็ไม่มีใคร
วี เนี่ย
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคือไปกรีดบัตมาแบบเสียงหาย
ให้ตาม ถ้าเธอคือ
ว้า ว
เฮ้ยพี่ไมค์
ความจริง ก็พบ
สวยเวอร์
โอ้
กันไหม
โอ้โห
ว้าว
เธอ กันมันก็พร้อมจะเจ็บไม่เป็นไร
สาวซูซูกินะ
Going to your life
อุ้ย ว้าว อ้าวบุ้ม
ฉันจะเหยียบให้มิดไหม
ใช้คำรุมรุมรุม
Going to your life
บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มอุ้ยบิด
ให้เธอรักฉันหมดใจ Coming to your life แค่เธอและฉันเท่านั้นที่รู้คำตอบต้องมาจากสักวันแค่นั้นแหละคือทางออกต้องทำให้ไม่ชินต้องทำอะไรสุด
เออ สวยมาก
ว้าวว้าวว้าวอุ้ย
Going like going like do you like do you like
เกลียด
I'll be like I'll be like
โอ้ไฮ ฟิ ชั่น
I'll be yours I'll be yours ฉันเข้าใจไปมันว่าทางมันจะไกลมันจะนานสักเท่าไรต้องจะ you
เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยโจลินอ่ะ โอ้โ
เอ
you ยังไม่อยากนอนอยู่กับ
หตาออมลูก
อว้า
ฉันให้เธอรอ going to your life boom baby boom ใจที่ร้อนมันไฟส่องทางให้
ว
โชว์มาผมเหมือนกันเลย
สว่างบนถนนที่มันยังไกลแสนไกล
ช้อปปี้เจ็ด
เธอยังซึ่งไม่พอก็ไม่รู้ทำไง
สิบสองสิบสองไง
มองข้างหน้าก็ไม่มีใครให้ตา
เออ
แต่ โฟร์อีฟ ต้อง Lazada นะ
เอาก็เป็นช่วงหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
อ่า
what อะไรอะ
เขาใส่เขาใส่หมวกปะ
<laughs>
อุ้ย
ใช่มันเหมือนมีหมวกเป็นฮูดเหรอว้าย
อุ้ย
บึ้มบึ้ม
ว้าว
โอ้เย่ยายพัน เออ บึ้มบึ้มบึ้ม
ให้เธอรักฉันหมดใจ Going to your life
แล้วรถทำไมไม่ขับบนถนนแล้วไปขับอะไรบนฟ้า
จะเหยียบให้มิด Going to your
รถติด
ให้เธอรักฉันหมดใจ Coming to you like
อ่
อ่า
เออ
า อู้ตึกแบบอาคารโฟร์อีฟอเนกประสงค์
ว้าวโอ้บึ้มบึ้มไม่รู้บึ้มบึ้ม
ไปไหน
คือตาม โฟร์อีฟ มาเพลงไม่ซ้ำกันสักแนวเลย
เลิศ
<laughs> เป็นแบบวิถีตัวแม่คืออยากทำอะไรคือทำ
อันนี้คือ ซี จี ล้วนเหรอ
เนี่ยถนนโล่งขนาดนี้ไม่มีทางหายกรุงเทพได้
ชอบช็อตที่แบบเอารถลอยข้างบนอะเวอร์ดิ
อืม
อืม
ไอที่เป็นรูนอนปะ
ที่ผู้ขับพุ่งเข้าไปใช่
เออพุ่งเข้า
ชอบก็แนวแบบเท่ๆไม่ได้เห็นเท่ๆมานานแล้วเพราะว่าไปทางสายน่ารักอะ
ถึง โฟร์อีฟ หรือเรา
ใช่
วิ โฟร์อีฟ แหละ
<laughs> พอได้ยินชื่อเพลงคือรู้เลยว่าต้องเท่อ่าพอได้ฟังจริงเออมันก็เท่อย่างสมชื่อแล้วแบบเป็นท่อนที่ให้ให้ว้าวได้หลายท่อนด้วยตัวคอนเซปต์ตัวกับ โฟร์อีฟ อะไรเงี้ยมันมีการเล่นทั้งผมทั้ง
อืม
costume รู้สึกว่าเท่ดี
อืม
อืม
เออแต่ส่วนเพลงก็
เนื้อหาว่าไงอีกที
<laughs> ใช่เอามันไว้ก่อน
เพราะเราโฟกัสตอนนี้เราโฟกัส เอ็ม วีส่วนใหญ่
จริง
<laughs> สวยสวยอืมส่วน
ใช่
เอ็ม วี คือแซงเพลงไปเลยอะ
<laughs> เออต้องแบบดึงดูดจริงๆ เอ็ม วี อ่ะ
แต่ โฟร์อีฟ เขาไม่เขาไม่ drop กับ เอ็ม วี แบบจัดจ้านเยอะๆบาง
อืม
อืม
บางบางคนบางวงที่แบบเจออะไรที่มันแบบ element เยอะ
อืม
อ่าฮะ
ๆอันนี้คือแบบมีทั้งไฟมีทั้งแสงมีทั้งฉากอะไรเต็มไปหมดแต่ว่าการเต้นเขาหรือ
เอาอยู่
performance เขาอะมันมันไปกับเนี้ย
เออส่ง
เออ มันไม่ทำให้แบบแยกกันคนละทางนะฉากอย่างนึงฉันก็ขอเต้นแบบนึง
อืมอืม
อืมมันกลืนกันหมดเลยทุกซีนแบบพอมาสมกันแล้วมันแบบ
อืมประมาณนั้น ใช่ จะลงจริตอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันกับ
เลิศ
เหมาะ
อืม
เพลง
ความเป็นตัวท็อป
จริงจริงคือตาม
ใช่
โฟร์อีฟ มาตอนแรกคิดไว้เลยวุมวุมจะเหมือนเพลงอะไรวะบูตี้บอมปะวะแต่แบบแนวใหม่อีกแล้วมันเป็นสีสันของของการตามศิลปินอะไรเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่าก็สร้างผลงานใหม่ๆมาเพราะว่าตอนแรกอ่านโปรดิวเซอร์โยบอยทีเจเพลงแนวนี้ปะเนี่ยบอลปะละปะวะไม่ไม่เหมือนเลยก็คือแนวเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็ได้ฟังสีสันใหม่ๆของ
อืม อืม
โฟร์อีฟ
อืม
ก็ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
อืม จริงถูกต้องเลิศ
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เธอสองคนร้องฉันนึกถึงเพลงหนึ่งนะที่มันพอเขาร้องกันมันก็บึ้มบึ้มบึ้มใช่ไหมแต่สิพอเธอสองคนร้องมันจะเป็นแบบบึ้นบึ้นบึ้นนึกถึงเพลงของใครรู้ไหม
เพลงอะไร เออ พี่เบน
บืนบืนบืนเออครับ
นึกถึงเพลงนี้ พอได้ยินสองคนร้องแบบบึ้นบึ้นบึ้นทำไมทำนองมันเป็นอีกเพลง มันเข้าหูเนี่ยก็แบบ
ดีนะไม่มาเบิ้ล
คุ้นคุ้น เบิ้ล
เบิ้ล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 
เบิร์นเบิร์นเบิร์นนะ
อ่ะดีนะนี่มีความรู้สึกว่าเป็นแบบมิติใหม่ของ
วงการเพลงไทย
วงการ
อืม
ด้วยใช่
เพลงไทยแล้วกันเออเพราะว่าเอาจริงๆนี่รู้สึกว่ามันคิดช็อตมาแบบอันนี้คือต้องคิดมาตั้งแต่ต้นจนถ่ายจบหมดเลยแล้วก็
อืม เออ
อีกหนึ่งอย่างที่ชอบก็คือรู้สึกว่า โฟร์อีฟ กับการ performance อะมันมีอะไรแบบให้เห็นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็รวมถึงแบบรถยนต์ตอนนี้เขายังไม่เป็นพรีเซนเตอร์รถปะเขาน่าจะแบบตีตลาดเปล่าเผื่อแบบได้พรีเซนเตอร์สักตัว
อืมมานแล่นเลยนะซูซี่ไม่แต่มันมีหลายคันนะ
ชัดชัด กับเบนมีเบนด้วยเบนสปอร์ตคันหรู
มีเบนซ์ด้วย มึงอันนี้เวอร์มากเต้นบนตึกอีดอ
แล้วแบบใช้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าวิกทรงเดียวกัน feeling อาจจะเป็นเหมือนกับโจรที่ปลอมตัวเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็แบบช่วยกันทำภารกิจเป็นแบบเซเว่นอะไอคน
เออ อืม
อ๋อเหมือนหลอกๆว่าแบบ
เออ
ยังไงโจรอยู่ยังไงจับมาอ้าวไม่ใช่นี่
เอาไม่ใช่ฉันอะไรอย่าง
เออ
เออจับมาอะไรเงี้ย
เงี้ย
แต่เขา
คนที่
อืม
จะแต่งตัวเหมือนกันใช่ไหมคล้ายๆกัน
ใช่คนที่ใส่วิก
ใช่
อืม
แบบนี้มีไม่กี่คนหรอกในในโลกเนี้ย
เหมือน
ที่เปลี่ยนวิกไปเรื่อยๆอ่ะ
<laughs> จริง
จริงอีดอกคนอะไรมีหลายวิกมา
เออ เออ
เออแล้วแบบเข้าไปปล้นอันนี้รูหนอนนี่คืออะไรอ่ะ
ปนข้ามกาแล็กซี่หรือเปล่า
หรอเออรวมถึงแบบจะบอกว่าฉาก โฟร์อีฟ อะนี่แบบชอบเวลาแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรฉากเดี่ยวอะเวลาเต้นเดี่ยวเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบว่าเขา
อืม
create อะเออแล้วมันเข้ามันเข้ากับเพลงทั้งแบบเรารู้สึกว่า
อืม
มันมี meaning อะไรของมันที่ที่มันสื่อถึงความเป็นแบบเพลงนั้นๆอะไรเงี้ยเออพวกซีนเดี่ยวซีนอะไรเงี้ย
อืม transition ดีด้วย
อืม
เอออุ้ยเนี่ย
แต่ละอันเห็น
เนี่ยเนาะ
อืมแต่อันนี้มันจะแฟนตาซีหน่อยๆป่ะเหมือนแบบ
บรึ้ง
เออ
ว่าการขับเข้ารูหนอนมันเหมือนทะลุมิติอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะแล้วพอ
อืม
เออ
คือทุกคนมันดูไม่ไม่ได้ realistic อ่ะมันมีแบบ
เออ
การ transition ที่แบบโผล่มาโผล่ทีละ
อืม
เออ
เออ
คนสองคนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเหมือนเป็นคนเอาจริงนี่มันคิดว่าเหมือนโลกิที่แบบไปตามหาโลกิเจ็ดคนมา มาปล้น มาทำภารกิจอะไรบางอย่างในในที่ที่หนึ่ง
โอ้อุ้ย
อืมหรือเป็นพวกแบบ The Umbrella อะไรนะ Academy อ่ะ เออที่แบบว่าแบบ
อ๋อ
feel แบบ เป็นแบบ เกิดมาจากนั่นนี่นั่นเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
เมื่อกี้ใช้กล้องอินฟราเรดป่ะสีเขียวๆอ่ะเหมือนเหมือน
แล้วเมื่อกี้เขาปืนเขามือเขายิงปืนได้ด้วยเหรอ
แต่รอดูสดเลยอะว่าแบบว่าตอนที่เต้นอยู่ข้างหลังแล้วฟุบขึ้นมาข้างหน้า
เออ
จริงเหรอ
น้องจะทำยังไงตอนสดอยากรู้เหมือนกัน
มึงคะคนค่ะ ไม่ได้ผีจะได้วาร์ปได้
อ๋อ อ๋อนึกว่าจะตอนสดก็จะโชว์ไงจะรอดูไงอันนี้
หรือว่าจะอย่างนี้เลย
ถ้ามึงรอกูรอดูซีนนี้เดี๋ยวกูรอดูซีนนี้ซีนสดอะ
หรือกระโดดอย่างนี้หรือเปล่า
นั่งหน้ากระโปรงเลยรอดู
แปลว่าในแปลว่าใน performance จะไม่มีถูกไหม
จริง
ไม่มีกระโดดแบบข้างหน้าอะไรขนาด
โอเคโอเค
แล้วถ้ามีล่ะ
นั้น ก็ตัวแม่เลย
เออ
ไม่ดูแล้วนะถ้ามีถ้ามีจริง
นี่
นี่
ไม่ดูแล้วนะ
ใช่ไหม
เออ
มันเป็นฮูดแม่เนี่ยฉันตอนแรกนึกว่าใส่หมวกกันน็อกเต้น
เดี๋ยวเขาต้องไปหาหมอเปล่ามันเป็นฮูดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อันนั้นเป็นหูจ้า
ฮูด
ต้องไปหาหมอแล้ว
ไอ้คือเท่มันเหมือนแบบว่าพอพอมันใส่คลุมปุ๊บมันเหมือนใส่หมวกกันน็อกกันมันก็เลยแบบมีความแบบ
เออฉันชอบแบบอาการออกเหล็กข้างหลังอ่ะมันดูมีความแบบเนี่ยแล้วโฟร์ต้องมีหนึ่งจบหนึ่งจบ
เท่ ต้องมีท่าแบบอ่ะจบจังหวะไม่ได้จบเลยนะหนึ่งสอง
เออ แล้วนี่คือปล้นสำเร็จป่ะสรุป
สำเร็จก็หนีเลย
โฟร์อีแบบเป็นปล้นนะคะแต่ถ้าพวกเราไปเป็นอะไร
ปล้นนายะ
ปนยา
แล้วแล้วไม่แล้ว
ลูกท่านทูต
แล้วไม่สำเร็จด้วย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ว่าใครเป็นลูกท่านทูตแสดงตัวออกมาป่ะ
ออกมา
แล้วเขายิ้มแล้วขึ้นมาป่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกใคร
มึงเหรอ
สนุกมากวันนี้ bye bye ทุกคนฝากไปปั่นวิวให้ โฟร์อีฟ ด้วยอีกคนละห้าวิวหลังจากดู react เราจบ
ไป
นะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ